ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเพิร์ธธนพลสุขคุ้มพันธนาสาร เรามาต้อนรับน้องปอนด์นราวิทย์น่ารักประสมและน้องภูวินภูวินตั้งศักดิ์เลิศ และนี่ก็คือการกลับมาอีกครั้งของพลังแห่ฟอสพร้อมมอบความสนุกความสุขเพิ่มขึ้นให้กับทุกคนตลอดทุกวันนับจากวันนี้ ไปจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับโชว์พลังฟอสเมื่อสักครู่นี้กลายเป็นความประทับใจนะคะ ให้กับเหล่า Star Wars Fan Group ที่วันนี้ก็ให้เกียรติมาสร้างสีสันกับงานในครั้งนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งให้กับน้องเพิร์ธน้องปอนด์น้องภูวินทร์ค่ะ เอาละค่ะและต่อจากนี้เร เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานที่สำคัญของเรานะคะดิฉันให้ขอเรียนเชิญค่ะท่านแรกค่ะ คุณชัชวาลเอี่ยมพัฒนาสุขค่ะ ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายบริหารผู้ค้าหน่วยธุรกิจอุปโภคบริโภคบริษัท UPS ประเทศไทยจำกัดค่ะ และท่านที่สองนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนพรตันติยานนท์ผู้บริหารหน่วยธุรกิจศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ ได้ขึ้นทำพิธีเปิดร่วมกันนะคะ ซึ่งนับจากนี้พลังแห่งความสนุกและจินตนาการกำลังจะถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญทุกท่านรอการนับถอยหลังก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ เพราะว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ มาร่วมกันนับถอยหลังเป็นสัญญาณในการเดินทางสู่จักรวาลแห่งความสนุกครั้งใหม่กับ LEGO Star Wars Power the Force ค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังด้วยกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือความสุขประสบการณ์ความสนุกเหนือจินตนาการ LEGO Star Wars Power the Force ค่ะ เรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อน เพราะว่าต่อจากนี้เราจะเข้าสู่การถ่ายภาพที่ระลึกนะคะเดี๋ยวการนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะช็อตที่หนึ่งก่อนค่ะ เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพ อันนี้เป็นช็อตที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีช็อตที่สองด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือความประทับใจที่จะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่แสนสนุกตื่นเต้นเหนือทุกจินตนาการกับ LEGO Star Wars Power the Force ค่ะ และเพื่อให้ภาพในวันนี้สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรายังจะมีอีกหนึ่งช็อตนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพเพิ่มเติม และก่อนที่เราจะได้เข้าสู่ลำดับต่อไปค่ะ ดิฉันให้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปรีชาอาชามงคลที่ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพในช็อตนี้เลย หรือว่าช็อตต่อไปดีคะ วันนี้เรายังได้รับเกียรติจาก Star Wars Fan Group ด้วยค่ะ ที่มาร่วมโชว์จัดเต็มพลังหรือว่า Force นะคะดังนั้นในโอกาสนี้ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญ Star Wars Fan Group นะคะ เตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ช็อตที่ 3 ค่ะ อันนี้ถูกใจเหล่าแฟนคลับ Star Wars นะคะ ทุกครั้งที่เราได้เจอ Star Wars Fan Group นะคะ ก็จะสร้างความตื่นเต้น ตื่นตา ตื่นใจนะ อยากจะร่วมไปถ่ายภาพ เก็บบรรยากาศดีๆ ของเหล่าสาวก Star Wars นะคะ เอาละค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณปรีชา แต่ว่าทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณคุณปรีชาเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ Star Wars Fan Group ค่ะเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับ